สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนิวยอร์กนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาฤดูไหนดีนะ มันมีทั้งหน้าร้อนหน้าฝน ไม่มีหน้าฝนค่ะ หน้าร้อนหน้าหนาวใบไม้ผลิใบไม้ร่วงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละฤดูเนี่ยที่นิวยอร์กมันมีกิจกรรมอะไรที่น่าทำบ้าง เพื่อให้คุณนะคะ plan เวลาที่จะมาเที่ยวเนี่ย แล้วก็จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ summer จ๋า summer ที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะ ก็เป็นน้องๆเมืองไทยเหมือนกันนะ ใครที่หวังว่าจะมาเที่ยวแล้วใส่เสื้อผ้าแบบเท่ๆ มี layer เยอะๆ นี่ก็ลืมไปได้เลยนะคะ เพราะว่าขาสั้นเสื้อยืดเท่านั้นที่ knock everything ช่วง summer เนี่ยนะคะ มันก็อยู่ในช่วงของประมาณวันที่ 21 มิถุนาถึง 23 กันยานะคะ ของแต่ละปี ข้อที่ 1 นะคะ ก็คือการพายเรือคายักค่ะ ที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมีพายเรือคายักฟรีค่ะ ที่แม่น้ำฮัดสันริเวอร์แล้วก็มีที่บรุกลินเพียนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้เวลาจะมาเนี่ยมันต้องจองก่อน รอบที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือรอบพระอาทิตย์ตกดินค่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบพายเรืออยู่กลางแม่น้ำมองวิวนิวยอร์กไปรอบๆเนี่ยมันแบบโอ้โหสุดยอดสุดจะฟิน เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้กิจกรรมนี้ห้ามพลาดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ที่นิวยอร์กเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยนะเขาก็จะไปเที่ยวเทศกาลดนตรีกันค่ะ ซึ่งมันมี music festival เจ๋งๆ เยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใน Summer State Park นะคะ ที่เซ็นทรัลพาร์คอันนี้ดูฟรีนะคะ หรือว่าตรง Pier 17 มันเป็น rooftop เลยค่ะ แล้วก็มีแบบเล่นดนตรีบน rooftop อันนี้นะเราอยากให้ทุกคนนะคะ เช็คมาก่อนว่าดนตรีวงดนตรีที่ตัวเองชอบเนี่ย เล่นวันไหนเล่นที่ไหนแล้วทำการจองเลยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดฤดูร้อนที่สุดแสนประทับใจในการที่ดูคอนเสิร์ตอยู่ในแบบเมืองใหญ่อะโหมันดีมากๆเลยนะคะ
เสิร์ตมันเยอะอะที่เนี่ย
คอนเสิร์ตมันเยอะมากอะทั้งฟรีทั้งเสียตังค์ถ้าเรายิ่งจองล่วงหน้านะ เราก็จะยิ่งได้ถูก ใช่แล้วก็ถ้าเป็นพวกฮิปสเตอร์นะคะเขาก็จะไปที่บรุกลินมิลาดแล้วก็มีบรุกลินสติลค่ะ มันจะมีแบบพวก electronic music หรือว่าอะไรต่างๆ ลองหาข้อมูลก่อนนะคะ แล้วจองแล้วก็มาเลย ข้อที่ 3 นะคะ คนที่นี่นะคะเขาก็ไม่ได้แค่อาบแดดกันที่ทะเลอย่างเดียวนะ คนที่นี่เขาชอบไปอาบแดดกันในสวนสาธารณะนะ ก็คือตาม park เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลพาร์คเอ่ยวอชิงตันสแควร์พาร์คเอ่ยทุก park เลยค่ะ เขาไปนอนใส่บิกินี่อาบแดดกัน เพราะว่าคนยิ่งแบบผิวสีแทนยิ่งเท่าไหร่นะคะ มันจะยิ่งดูรวย เพราะว่ามันมีเวลาอาบแดดเยอะไง ว่างไง นอนอาบแดด ถ้าเราเห็นคนนอนอาบแดดกันตามทางอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องแปลกใจว่า เฮ้ยเขามานอนแก้ผ้ากันทำไมอะไรอย่างงี้นะ คือคนที่นี่เขาชอบตากแดดค่ะ ฤดูร้อนมันสั้นนะเนาะ ตักตวงไป ตรงนี้ก็เป็น area ของ New York University นะ มันน่าเฮียนขนาดเลยอ่ะ มันอยู่กลางเมืองแล้วก็หมู่ละอ่อนนักเรียนนะคะ <laughs> ถ้ามีสตังค์เดี๋ยวจะมาหาเฮียนสักแหมน้อย กาเติมมันแปลงว่ามีตังเฮียน
Come talk to me. I love the way you're on to me. Looking at you, looking like you're wondering.
ช่วง summer กับ winter เนี่ยนะคะที่นิวยอร์กจะมี Restaurant Week เขาเรียกว่า New York City Restaurant Week ค่ะ ร้านอาหารดังๆ ร้านอาหารที่แบบราคาแพงนะคะ จะมาร่วมกันจัดกิจกรรมโปรโมชั่นตรงนี้ก็คือ มาทำเป็น prix fixe เมนูจากราคาเป็นร้อยเนี่ย ก็เหลือแบบ 4-50 เหรียญอะไรเงี้ยให้แบบคนทั่วไปเข้าถึงได้นะคะ ซึ่งสายกินเนี่ยไม่ควรพลาด
If you're looking for
นี่นะคะ สวนในช่วง summer นะคะ ก็ผู้คนเนี่ยก็ออกมาเที่ยวกัน โอ้โห มาเสพบรรยากาศความร้อนๆเนี่ยโอ้โหเขาก็มีเปิดน้ำพุกันนะคะ คนก็จะมาไถสเก็ตเล่นกัน ตรงนี้ก็จะแบบมีของขาย มีดนตรี มีคนแบบมาเปิดเพลง แล้วก็มีคนมาเล่นกีตาร์ เขากำลังตั้งวงกันอยู่ โห บรรยากาศมันดีมากเลย นี่ตรงนี้ก็คือประตู ที่เขาเรียกว่า Washington Square Park นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยแหละ
Yeah, I just wanna lay in the sun, getting love drunk, sticking like honey, like honey. Yeah, 'cause
เนี่ยดูข้างหลังเราเขาอาบแดดกันนะ แต่เราอะไม่อยากเดินเข้าไปใกล้ๆมันไปรบกวนเขา
แอบถ่าย
ขอโทษนะคะ ต่อไปนะคะก็เข้าสู่ฤดู fall นะคะ หรือฤดูใบไม้ร่วง ฝั่งอังกฤษเขาเรียก autumn ใช่ไหมช่วง fall นี่จะอยู่ที่ประมาณ September 24 ถึงประมาณ December 23 นะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง คนที่รักการถ่ายรูปที่ชอบการถ่ายรูปเนี่ยก็จะชอบมาก ๆ เลยนะคะ เขาก็จะไปถ่ายรูปตามที่ Central Park Prospect Park หรือว่าที่นี่นะคะ Washington Square Park เขาก็จะมาชมแบบใบไม้เปลี่ยนสีกัน เพราะว่ามันสวยมาก ๆ เลยนะคะ และการแต่งตัวก็สามารถแบบใส่แจ็คเก็ตใส่แบบเสื้อหลาย ๆ layer ทำให้มันแบบดูเหมือน feel อยู่ต่างประเทศได้มากขึ้น นี่ ข้อที่ 6 นะคะ ก็ช่วงอากาศดีๆ แบบนี้นะ เราก็ต้องแบบไปหาเครื่องดื่มอร่อยๆ เย็นๆ กิน หรือว่าไปกินแบบชาอุ่นๆ นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่าให้มาเดินเล่นที่ย่านเซนต์มาร์คหรือว่าอยู่ใน East Village นะคะ มีร้านที่เราอยากจะแนะนำนั่นก็คือร้านเคนกะ ซึ่งเป็นร้านญี่ปุ่นที่เปิดแบบเปิดมานานมากแล้วนะ เบียร์ถูกมากเบียร์แบบแก้วละ1เหรียญอะแล้วก็ยังมีกับแกล้มที่ราคาแบบน่ารักมากเลยนะคะ อยากให้ลองเข้ามากินกันดู แล้วก็อีกร้านหนึ่งถ้าเกิดถัดไปอีกหน่อยก็เป็นร้านชื่อ Max Sole ค่ะ ซึ่งเป็นร้านเบียร์ที่เปิดมาแบบโหร้อย 100 กว่าปีแล้วอ่ะ ขนาดประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกายังมาดื่มเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะขายเบียร์แบบลาเกอร์แล้วก็เบียร์ dark ค่ะ มีแค่ 2 แบบ แล้วก็สิ่งที่เขากินคู่กันก็คือมีแครกเกอร์ มีชีส หรือถ้าใครอยากจะไปร้านลึกลับนะ เรามีอีกร้านหนึ่งแนะนำก็คือร้านชื่อสาเกบาร์เดซิเบล เป็นร้านอยู่ใต้ดิน แล้วก็ถ้าใครเป็นคอสาเกห้ามพลาดเขามีสาเกแบบเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยนะ ให้เลือกบรรยากาศนี่มันแบบลึกลับมากนะคะ ต้องไปดู ข้อที่ 7 ค่ะ ฤดู fall เนี่ยนะคะก็เป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวค่ะ ที่นิวยอร์กเนี่ยนะคะเขาก็จะมีฟักทองเนี่ยค่ะเยอะมากเลยเขาก็จะเอามาทำเป็นขนมหรือทำเป็นอาหารนะคะ ร้านเด็ดๆที่แนะนำเลยนะคะ ก็ชื่อร้านว่าพีชพายค่ะเขามีขนมฟักทองที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครที่มีเด็กๆเนี่ยนะคะ ก็พาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวเก็บฟักทองที่สวนได้ มันก็จะเป็นการสร้างความทรงจำที่ดีให้กับฤดู fall ของเด็กๆ ข้อที่ 8 นะคะ สายช้อปปิ้งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าในเดือน fall เนี่ยมันจะมีวันที่ชื่อว่า Black Friday แล้วก็มี Cyber Monday แล้วก็ยังมีพวกงาน Thanksgiving Parade นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้ออกไปเดินชมเดินช็อปกัน ใครที่เป็นสายช้อปปิ้งต้องเตรียมเงินมาหนัก ๆ เลยนะคะ เดือนนี้ล้มละลายของลดห้างนี่เขาก็แข่งกันลดเก่งเนาะแล้วก็อยากจะแนะนำให้ไปห้าง Macy's ค่ะ Macy's นี่ก็แบบเปิดตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะคะ และอีกร้านหนึ่งก็คือ Best Buy ที่คนเนี่ยเขาไปต่อแถวกันซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเพราะมันลดเยอะมาก บางคนนี่คือถึงขั้นแบบตบตีแย่งชิงซื้อทีวีกันเลยนะคะ สนุกสนุก อ๋อ พอเหรอ บ้านแถวนี้งามก่อน่าอยู่เนาะ เออ มาต่อที่ฤดู winter แล้วค่ะ ช่วง winter เนี่ยนะคะ หรือฤดูหนาว มันก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณวันที่ 23 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 19 มีนา ฤดูหนาวนิวยอร์กเนี่ย อย่าท้านะคะ ใครที่ชอบฤดูหนาวเนี่ย แนะนำมาเลย มันจะหนาวแบบจับใจ บางวันก็ติดลบนึกว่าอยู่ดาวอังคาร เราไม่แนะนำให้แบบพาผู้ใหญ่หรือว่าพ่อแม่หรือคนที่แบบมีอายุเยอะมาเที่ยวฤดูหนาว เพราะว่าบางทีถ้ามันหนาวมากๆ มันอาจจะเที่ยวไม่สนุกนะคะ อยู่ข้างนอกแล้วมันแบบอยู่ได้แป๊บเดียวนะหาที่อุ่นๆ ข้อที่ 9 นะคะ ถ้าเกิดใครที่เป็นสายแบบชอบแบบ Disney on Ice นะ ก็ห้ามพลาดกิจกรรมไปเล่นไอซ์สเก็ตค่ะ ไอซ์สเก็ตเนี่ยมันก็จะมีที่เล่นหลายที่มาก ไม่ว่าจะเป็นที่ Rockefeller ที่ Central Park ที่ Bryant Park นะคะ มันเป็นอะไรที่โรแมนติกมาก ๆ เลยเราอ่ะอยากแบบไปเล่นไอซ์สเก็ตกับแฟนแบบฤดูหนาวอะไรเงี้ย แต่ว่าเล่นไม่เป็นกลัวจะไปหัวคะมำ <laughs> อยู่ข้างหน้าโชว์เขาก็เลย ไม่ได้ไปเล่นสักทีค่ะ ใครชอบเนี่ยแนะนำโรแมนติกมาก perfect สุดๆ ข้อที่ 10 นะคะ ในช่วงแบบเดือนสุดท้ายของปีอย่างเงี้ยนะคะ นิวยอร์กเนี่ยเขาก็อลังการไปด้วยงานแสงสีเสียง มีโชว์สุดพิเศษ โชว์ไฟ Saks Fifth อะค่ะ มันจะมีที่เป็นกำแพงเลยนะคะ แล้วเขาก็มีโชว์ไฟ มีต้นคริสต์มาสที่ Rockefeller แล้วก็ยังมีที่หมู่บ้าน Dyker Heights นะคะ ที่เขาแบบรวมใจกันทั้งหมู่บ้านนะคะ ประดับไฟต้นคริสต์มาสให้พวกเราเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปกันในช่วงเดือนธันวาด้วยล่ะค่ะ ต่อไปก็เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือที่เขาเรียกว่าสปริง ช่วงสปริงนี่ก็อยู่ที่ประมาณวันที่ 20 มีนาถึง 21 มิถุนาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใบไม้ดอกไม้มันก็จะเริ่มผลิบานนะคะ กิจกรรมนิวยอร์กเขาก็ต้องมีแน่นอนไปที่ข้อ 11 รู้หรือไม่คะว่านิวยอร์กเนี่ยก็มีต้นซากุระเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ไปที่ Brooklyn Botanic Garden ที่นั่นนะคะมีสวนแบบเขาปลูกต้นซากุระเอาไว้แบบเยอะมาก ก็ลองไปดูนะคะ มันเป็นทุ่งแบบโหบุ้มเลยอะสองฝั่ง หรือถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบแบบคนเยอะๆนะ แนะนำให้ไปที่ตรง Roosevelt Island ก็คือมันจะมีต้นซากุระเนี่ยรอบเกาะเลยค่ะเขาเรียกว่า Cherry Blossom ใช่ไหมวิธีที่อยากให้แนะนำไปก็คือนั่ง tram ไปค่ะ นั่ง tram ข้ามเกาะแมนฮัตตันไปเราจะได้เห็นมุมสูงก่อนที่จะเข้าไปถึงในเกาะ มันจะดีมากๆเลยนะ ข้อ 12 นะคะ ในช่วงสปริงเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยมองไปทางไหนก็จะเห็นเป็นแบบสีเขียว กินอาหารก็กินสีเขียว กินเครื่องดื่มก็กินสีเขียว แล้วก็จะมีแบบว่าคนเนี่ยนะคะออกมาเฉลิมฉลองกัน ซึ่งมันก็คือวัน Saint Patrick's Day นั่นนะคะ แล้วเขาก็ออกมากินเหล้ากันตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยอะถ้าเราเห็นคนเมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ในเดือนมีนาอ๋อแล้วก็ในวัน Saint Patrick's Day นะคะ ก็จะมีการเดินพาเหรดนะคะ ที่ Fifth Avenue ค่ะ เราออกไปดูเขาได้นะคะ สนุกไม่แพ้ไปวันคริสต์มาสเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดใครจะมาช่วงสปริงนะคะ อยากจะขอแนะนำไว้หน่อยว่า มันจะมีพวกละอองเกสรดอกไม้เนี่ยเยอะมากเลย ถ้าเกิดใครแพ้ก็ละอองเกสรดอกไม้นะคะ ต้องเตรียมตัวมาให้ดีๆนะคะ มันจะแบบแสบตาขี้มูกไหลอะไรอย่างนี้ก็เลย พกยาแก้แพ้มาด้วย เป็นไงคะสี่ฤดูของนิวยอร์ก หวังว่าจะทำให้ทุกๆคนนะคะ ตัดสินใจว่าจะมาเดือนไหนดีนะ ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า แต่ว่านี่ก็เป็นข้อมูลแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ทำกิจกรรมในแต่ละฤดู ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องตัวเจ้า ไปละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะสวัสดีเจ้า โอ้ยโอ้ย สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า